ให้ผมทำอะไรดีครับ
คุกเข่าลงไป เยี่ยม อย่างนั้นแหละ คุณด้วย ข้างๆเขา เดี๋ยวนี้ อือ ใกล้ๆ ใกล้ กว่านี้ เอาหน้าไป ใกล้ๆกัน คุกเข่าสี่ขา อ้าปาก แล้วแลบลิ้นออกมา พวกแก เป็นหมา สองตัว เพิ่งเจอกันที่สวนเป็นครั้งแรก รอบๆไม่มีใคร จริงจังหน่อย มาต่อนะ แบบนี้ ใช่ ต่างคนต่างเข้าหาอีกตัวหนึ่ง อือหือ นั่นแหละ <laughs> สำรวจ สำรวจกลิ่นอีกตัว อือหือ พวกแกเป็นแค่หมา ใช่ ทีนี้จูบกัน ทั้งที่เป็นหมานั่นแหละ อีกที จูบอีกจูบไป
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย อะไร แกทำอะไรแกทำอะไร
คุณทำแบบนั้นทำไม
ฮะ
ไหนบอกให้ฉันทำไง
ผมบอกว่าผมจะทำเอง
ไม่